ไอน์สไตน์กับทฤษฎีสัมพัทธภาพฉบับเข้าใจง่าย ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์มีหลักสองข้อ หลักข้อแรกคือ ถ้าคุณมีวัตถุสองอย่างและไม่มีสิ่งอื่นเลย เราจะไม่สามารถบอกได้ว่า เลยว่าวัตถุไหนเคลื่อนที่อยู่ และวัตถุไหนหยุดนิ่ง แม้แต่ดาวทั้งดวงก็ตกอยู่ในหลักข้อนี้ จากมุมมองของสมชาย ยานอวกาศของเขาหยุดนิ่ง แต่โลกต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ สมชายไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขากำลังเคลื่อนที่ ด้วยการทดลองใดๆก็ตาม ถึงแม้เขาจะทดลองโยนลูกบอลขึ้นลง ลูกบอลก็จะลอยตรงๆเหมือนกับตอนที่เขายืนนิ่งๆบนโลก แต่จากมุมมองของสมหญิง ลูกบอลไม่ได้ลอยขึ้นตรงๆแต่ลอยเคลื่อนไปข้างหน้าตามยานอวกาศ สมชายคิดว่ายานของเขาหยุดนิ่งส่วนสมหญิงจะคิดว่าโลกหยุดนิ่ง แต่จากมุมมองของดวงอาทิตย์ ทั้งโลกและยานอวกาศต่างก็เคลื่อนที่ไปรอบๆดวงอาทิตย์ และจากมุมมองของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ทั้งดวงอาทิตย์ โลก และยานจรวดต่างก็เคลื่อนที่กันทั้งนั้น นั่นหมายความว่าใครก็สามารถสมมุติให้ตนเองเป็นจุดหยุดนิ่ง แล้วสิ่งอื่นเคลื่อนที่ไปรอบเราก็ได้ ถ้าวัตถุไม่ถูกแรงใดกระทำเลย วัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด แต่ที่วัตถุบนโลกช้าลงเรื่อยๆเพราะมีแรงเสียดทาน และแรงลมคอยหยุดยั้งอยู่ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์มีหลักสองข้อ หลักข้อแรกคือ ถ้าคุณมีวัตถุสองอย่างและไม่มีสิ่งอื่นเลย เราจะไม่สามารถบอกได้ว่า เลยว่าวัตถุไหนเคลื่อนที่อยู่ และวัตถุไหนหยุดนิ่ง ทุกคนถูกหมดที่คิดว่าตัวเองหยุดนิ่ง แต่คนอื่นอยู่ไม่นิ่ง หลักข้อที่สองบอกว่าอัตราเร็วแสงจะเหมือนเดิมเสมอแม้ใครจะสังเกตก็ตาม สมมุติว่าสมชายยิงแสงเลเซอร์ไปที่กระจกบนพื้นแล้วจับเวลาที่แสงสะท้อนกลับมา สมชายจะพบว่าแสงเคลื่อนที่ขึ้นลงเป็นเส้นตรง แต่สมหญิงไม่เห็นด้วย สมหญิงพบว่าแสงเคลื่อนที่เป็นรูปตัว V และทำให้ระยะทางที่แสงเดินทางไกลขึ้น แต่เนื่องจากอัตราเร็วแสงจะคงเดิมเสมอ สมหญิงจะพบว่าเวลาที่แสงใช้เดินทางจะนานขึ้น แต่สมหญิงต้องแปลกใจเมื่อหล่อนเห็นนาฬิกาของสมชายช้ากว่าของตนเอง ถ้าคุณสังเกตดีๆ จะเห็นว่านาฬิกาของสองคู่สมนี้มันมีสิบสามชั่วโมง ซึ่งตลกดี ยิ่งจรวดลำนี้มีอัตราเร็วสูงใกล้แสงเท่าไหร่ เวลาในยานก็จะช้าลงมากขึ้นเท่านั้น ถ้าความเร็วของยานลำนี้เท่ากับอัตราเร็วแสง เวลาในยานจะหยุดทันที ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ยานจะแรงขนาดไหน สมชายก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเวลาในยานช้าลง เพราะทุกอย่างในยานจะช้าลงเหมือนกันหมด รวมทั้งความเร็วในการคิดของสมชายก็ช้าลง จากมุมมองของสมชาย ยานอวกาศของเขาหยุดนิ่ง แต่จักรวาลต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ และสมชายจะคิดว่านาฬิกาคนอื่นจะช้าลง แต่นาฬิกาของตนเองปกติดี สมมุติว่าสมชายยิงแสงเลเซอร์ไปที่ยานที่อยู่ข้างหน้า และข้างหลัง ที่เคลื่อนที่เร็วเท่ากัน สมชายจะเห็นว่ายานทุกลำได้รับแสงพร้อมกัน และยานทุกลำหยุดนิ่ง สมหญิงต้องเห็นแสงที่อัตราเร็วเท่ากัน และเห็นยานซ้ายได้รับแสงก่อน แต่เรารู้อยู่แล้วว่า นาฬิกาของทั้งสองยานนั้นบอกเวลาเท่ากันเมื่อได้รับแสง แต่ว่าสมหญิงจะเห็นนาฬิกาของยานลำซ้ายอ่านเวลานำหน้ายานลำขวาไปเล็กน้อย แต่สมชายจะพบว่าเวลาของทั้งสองยานนั้นเท่ากัน สมมุติให้สมชายสั่งคำสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์กับยานทุกลำพร้อมๆกัน สมชายจะพบว่ายานทุกลำสตาร์ทพร้อมกัน และระยะห่างเท่ากัน แต่ว่าสมหญิงจะเห็นนาฬิกาของยานลำซ้ายอ่านเวลานำหน้ายานลำขวาไปเล็กน้อย สมหญิงจะเห็นยานลำซ้ายสตาร์ทก่อน แล้วลำอื่นจึงค่อยสตาร์ทตาม ทำให้ระยะห่างสั้นลง ยานแต่ละลำสามารถคิดได้ว่าประกอบด้วยยานลำเล็กๆ ที่ระยะหดสั้นลงเมื่อเคลื่อนที่เร็วขึ้น ด้วยเหตุนี้เอง ทำให้ยิ่งยานเร็วมากเท่าไร ยานก็จะหดสั้นลงมากเท่านั้น แต่สมชายก็จะไม่รู้อยู่ดีว่ายานของเขาหดสั้นลง เพราะทุกอย่างในยานจะหดสั้นหมด รวมทั้งไอจ้อนของเขาด้วย จากมุมมองของสมชาย ยานอวกาศของเขาหยุดนิ่ง แต่จักรวาลต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ แต่สมชายจะคิดว่าจักรวาลหดสั้นลง ไม่ใช่เขาที่หดสั้นลง จากมุมมองของสมหญิง ถ้ายานบินด้วยความเร็วใกล้แสง เวลาในยานจะช้าจนเกือบหยุดเลยทีเดียว และสมหญิงจะเห็นว่าเมื่อสมชายบินทั่วจักรวาล นาฬิกาของเขาเพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วินาทีเอง จากมุมมองของสมชาย จักรวาลหดสั้นลงเลยทำให้เขาบินรอบจักรวาลภายในเวลาไม่กี่วินาที สมมุติว่าให้ยานสองลำปาบอลใส่กันแล้วเด้งกลับ ในมุมมองของสมหญิง เวลาบนยานของสมชายจะช้า ทำให้ลูกบอลลอยช้ากว่าของสมหญิง แสดงว่าน้ำหนักของบอลสมชายต้องมากถึงจะมีแรงส่งบอลสมหญิงกลับได้ทั้งๆที่ลูกบอลลอยช้าๆ และนี่คือควายหมาม เอ้ย ความหมายของสมการพลิกโลก E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยพลังงานที่เพิ่มขึ้น มวลก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เอง วัตถุใดๆก็ไม่สามารถเคลื่อนที่เร็วเท่าแสงได้ เพราะยิ่งเคลื่อนที่เร็ว ยิ่งต้องการพลังงานมาก และเมื่อมวลมาก ก็จะต้องการพลังงานมหาศาล จากที่ผ่านมา เราพูดแต่ให้ยานของสมชายเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่มาตลอด แต่เมื่อยานเปลี่ยนแปลงความเร็ว อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป เพราะมีปาปริก้า เมื่อสมชายเพิ่มความเร็ว ความเร่งก็จะทำให้เขาถูกดูดไปที่เบาะ แต่สมชายก็ยังงมงายที่จะเชื่อต่อไปว่ายานของเขาอยู่นิ่ง แต่สิ่งอื่นถูกแรงอะไรสักอย่างดูดไปข้างหลัง สมชายเรียกแรงนี้ว่าแรงโน้มถ่วง ที่ทั้งจักรวาล ตัวเขา และแสงก็ถูกแรงนี้ดึงไปข้างหลัง เนื่องจากแสงจะมีอัตราเร็วคงที่เสมอ ถึงแม้จะถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูด นั่นคือแรงโน้มถ่วงมีผลต่อเวลา ถ้าสมชายเคลื่อนที่เร็วเกือบเท่าแสง เวลาบนยานของเขาจะเดินช้ามาก เมื่อสมชายกลับมา เวลาไม่กี่นาทีจะเพิ่งผ่านไปบนยาน แต่สำหรับสมหญิงมันผ่านไปหลายปี จากมุมมองของสมชาย เขาหยุดนิ่ง แต่เวลาบนโลกต่างหากที่ช้าลง เมื่อสมชายเลี้ยวกลับมา เขาจะคิดว่ามีแรงโน้มถ่วงที่ดูดโลกเข้ามาหาเขา ทำให้เวลาบนโลกเดินเร็วขึ้น แรงโน้มถ่วงทำให้เวลาเดินเร็วขึ้น จึงเป็นเหตุผลที่เวลาบนโลกผ่านไปหลายปี แรงโน้มถ่วงแท้จริงแล้วคือการบิดเบี้ยวของอวกาศ และเวลา วัตถุอะไรก็ตามที่มีมวลจะทำให้เกิดการบิดเบี้ยวนี้ แล้วทุกอย่างก็เดินตามเส้นที่บิดเบี้ยวนี้ เช่นหลุมดำมีมวลมาก ทำให้บิดเบี้ยวมาก เกิดหลุมลึกไม่สิ้นสุด แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดรอดได้ สิ่งที่ตรงข้ามกับหลุมดำก็คือหลุมขาว เรารู้จักเพียงหลุมเดียวคือบิ๊กแบง จุดกำเนิดของจักรวาล จบแล้วจ้า ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร เพราะดิฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คนที่แปลคลิปนี้คือ โอ เอฟ เอฟ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรุณากดปุ่ม ชอบ แล้วกดสมัครรับข้อมูลถ้าเป็นไปได้ หรือดูใหม่เพื่อเสริมความเข้าใจ